สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจ้าวันนี้พี่โยก็ปอกหนอโจเสร็จแล้วด้วยจ้ะนี่ก็เลย จะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเก่าร้านประจำเลยจ้ะแมรี่ก็มาได้นะจ๊ะ
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
อ่าฉันเอาไอ้น่ะเดินจิวเอามีเหลือง พิเศษ
มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเด้อจ้าเด้อ
น้ำตกจ้ะ นี่จ้ะนี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวประจำนะจ๊ะนู้นแมรี่กำลังปรุงอยู่ด้วยจ้ะนู้น
จ้า
แยกเครื่องด้วยจ้ะ
สวัสดี FC นายเลวแมรี่นี่
สวัสดีจ้าอันนี้จะแมรี่กินแหงจ้ะวันนี้
<laughs> พอเราโจเสร็จแล้วนะจ๊ะก็เลยพากันมาหากินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเพราะว่าเมื่อเช้านี่พี่โยยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยนะจ๊ะ ก็มาถึงก็มาปอกหนอโจดก่อนแล้วก็เลย ปอกเสร็จก็เลยว่าจะมาหากินก๋วยเตี๋ยวอะนะจ๊ะเดี๋ยวให้ แม่ค้าทำ กันนะจ๊ะเดี๋ยวก็พี่โยไปนั่งรอสักครู่สักครู่นะจ๊ะ
แป๊บหนึ่งบ่ะ
<laughs>
แล้วจะสั่งฉายาให้แป๊บจิ๋วแป๊บ
ไปจ้า จ้ะอันนี้เมลี่ก็ได้กินแล้วนะจ๊ะแต่ว่าของพี่โยเดี๋ยวรอสักครู่ โอ้ <laughs> เสร็จพอดีนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยไปปรุงกันจ้ะ
มาเด้อจ้ะเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวกันไม่ดีเด้อจ้ะ แซ่บๆนัวๆ วัดไม่ใช่มันเป็นเบาหวานได้ในจิ๋ว โอ้ มาจ้ะเด้อมากิน ก๋วยเตี๋ยวกันมาดีนี่จ้ะอร่อยดีจ้ะ เอาเว้ย
โอ้แมรี่อิ่มเลยนี่นะ
<laughs>
โยเพิ่งได้แมรี่อิ่มเลยด้วยจ้ะนี่ มาได้จ้ามากินอันนี้วันนี้พี่โยกินไอ้เส้นหมี่เหลืองด้วยจ้ะ
ไปน้ำเลยหรือแย่
วันนี้หิวหลายสั่งพิเศษเลยจ้ะนี่
สองก่อนเนี่ย
จ้ะ หิวข้าวเช้าข้าวเช้าข้าวเที่ยงเวลาเดียวกันเลยนะจ๊ะนี่
แม่ก็กินไอ้ แกงละโกก็ ยายเปียกนั่นแหละสูตรแกงละโกเปล่าๆก็แก
หมอมันทำได้เองกันหลุนก็มันเนี่ยเขาเอาแค่120เองทีนี้เราน้อยหน่อย ทำไมเอาหอยกุ้ง ก็ขัดออกตั้ง200กว่า ไปพอๆก็มันเลย
มาดิจ้ะนี่ก๋วยเตี๋ยวกับร้านประจำนี่แหละจ้ะในหมู่บ้าน น้ำอะไรก็ยังไม่ได้อาบเลยนะจ๊ะนี่นะ ใจตอนไปถ่ายตอนไปเก็บนอโจนี่ก็อยากถ่ายให้ FC ดูอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่า คือคนหลายแล้วก็ มันไม่สะดวกเลยนะจ๊ะ เพราะว่าในถ้าเช็คขากล่องอะไรก็ต้องเก็บด้วยนะจ๊ะ
แลกใช่ไหมฉันจะเอามาให้แกแลก มีอยู่
เดี๋ยวเวลาจุ๊บแบบคุณแบบเดี๋ยวคือโทษ
แต่ตังค์นิดหน่อยฉันน่ะ
ไอ้ก็ไปดู
ฉันจะเอามาแลกแก ไป20เหรียญ5เหรียญ10นี่เอามา เวลาหนักของมันน่ะมันง่ายนะฉัน หนักเหรียญ
ไอ้กูน่ะไม่ได้ไอ้กูไม่ได้ที่จุ๊บ มันมีอยู่ไอ้ตัวนะ
นี่ก็ช่วงพักเที่ยงพอดีนะจ๊ะก็ นี่นะจ๊ะ คนก็ร้านก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะจ๊ะ
อืม สูงอ่ะ เอายังอ่ะ โอ้ย ล้วงมือกู มันกระโชกนะมัน
ใครจะมากินข้าวเที่ยงก็มากินเลยแต่เด้อ กินข้าว เที่ยงโป่งได้ เรื่องบดนี่เย็นๆเลยจ้ะ วันนี้เขาบอกจะมีฝนได้ไหมหรือยังไงเนี่ย
เอาลูกชิ้นไหม เหลืออะไรมั่งเหลือเหลือ มันมีตับ มีกระเพาะเอาไหม หมูก็ลูกชิ้น คนไม่กิน
มือนี่ก็หมดเลยเด้อจัน หมดชามเลยจ้ะ แต่ว่าธรรมดาจะไม่ใช่พิเศษหรอกจ้ะ
แมรี่กินราคาเล็กหน่อยด้วยจ้ะ
เดี๋ยวจะไปกินแมงกับเพื่อนไม่ได้จ้ะเสียงว่าเพื่อนจะให้ไอ้ถั่วแมงอยู่กับแมงต้นนะจ้ะ
40 บาทจ้า เดี๋ยวเป็นกินใส่เลย โอ้ โห ตรงไหนก็ ตรงเขา แล้วพ่อมันจำเลย วันหยุดนี่มัน เขาเป็นราชการเนาะหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ
วัน ปีที่แล้วหยุด9 วัน
เดือนไหน
แดดแดดบดบดแดดบดบดนี่ทำยังไงดอกฝน ไม่ใช่กับลิ้นด้วย
ใจจ้า ตกยั่วๆจ้า
เวลาไปหาหนอโจหรือว่าไปไหนกลับมาถ้า ไม่ได้กินข้าวกินอะไรพี่โยก็เนี่ยจ้ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวขาประจำนี่แหละจ้ะ
อยู่ไกลบ้านได้แต่จะไม่เดินไปไกลเราจะมาแค่ข้ามอีกบ้านสองหลังก็มาถึงแล้วจ้ะ แจ่มันไปทำไมก็พอเราหิว
วันนี้จะไปนั่นพวกคณะแบบที่บ้านเข้าไป ดันนาน่ะก็เลยไปแต่งพวกคณะ
โอ้
ไปต้อยไข่หมดแดง พอผักบาย
<laughs> เออได้ไหม
ได้ที่ละถ้วยที่ละไอ้แล้วไงเนี่ย
อ้าวก็ดีเองเนาะ
พอได้มา ทำไม
เออ
เมียง มีเจ้าหอมกหมอ
หิวแต่เมียงแต่หมดแดงเนี่ยไอ้ใส่แกงใส่ไอ้ก็ไม่ค่อยชอบดอกชอบเมียงกิน
บ้านเกจะได้มากเกก็ไปใส่
อืม แต่ว่าถ้าได้แกงใส่ผักหวานแกงใส่โนโจนนี่คือจะอร่อยอยู่กับค่ะ บดอีกแล้วมันเลยจะนั่นอยู่เดี๋ยวนี้จะ ไม่แห้งจักทีดอกเด้อจะดำปีเมื่อแหละมัน
ฝนมันตกใส่
นั่นดิ
วันนี้เมืองไปทางไหน
วันนี้ไม่ได้ไป นั่นดิ
น้ำซับมันเย็น
3 วันน่ะเดจิมาซับมาวัน
หลายคัน
ตอนที่ช่วงมันเครื่องบดนั่นเดจิ๋วก็เลยไป มันก็เย็นดีดาไม่ค่อยร้อน แต่เมื่อวานนี่ก็ นั่งซับเมื่อวันเลย
อุตส่าห์ก็ลืมเอาถุงมือไปด้วยจ้ะนี่
แต่แม่ขนาดโปกยังดำปีนี่ล่างก็ยังไม่ออกดีเลยนี่
ตอนอาบน้ำต้องแปรงแบบดีๆเลยจ้ะนี่
ต้องเอาแฟบดาใส่เจ็บใส่ไอ้นั่นเดี๋ยวยังจะออก
โฮโมขายไง
ยังเลยยังคอยดูติยังไง
โฮโมก็มาทางฉันอย่างเด้อ
เออ
ฉันเอา50 บาทเด้อค่ะมาขายฉัน
เออ
ออเดอร์ห่อหมกแม่รีก็ไว้รอแล้วเด้อจ้ะนี่ ห่อหมกนะโจดนะจ๊ะ
<laughs> ห่อหมกเนี่ยถ้าล่องฮอนน่ะไม่เคยทานกันกินโดยจิ๋วขายดีแต่โรงงานก็ขายดี
อันนี้ฉันสั่งไว้เลยต้องเอามาให้ฉัน50 บาท
เออ
กินแต่ของก็มากเนาะ
เนี่ยเอง
เปลี่ยนสีมือเซลล์ไหม
<laughs> สาวเกตมาจากไหนเนาะสาวเกต
อีแนนไปไหนมาเนี่ย
แน่นไปตัดอ้อย
ถ้ากูจันมาขยัน สองคนใจคนอ่ะ ไอ้
ต้นกล้าน่ะเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวฉันค่อยจะเรียกไอ้เกม
เออ
เดี๋ยวเอาหน่องละเป็นปี
น้องแก้มก็ไป2 วันแล้วเรานี่ไปแม่มีกันว่าจะไปหลอกไอ้เดี๋ยวหนูจะไปหลอกใบให้สางใบให้แบบเปล่าๆเราไปเป่าโทรศัพท์
ตาย มัน
ขยันนี่โจบตุนกลานี่ไปไปเรื่อยเลย
มันได้แต่ตังค์เนาะ
นั่นดิ
จักบาทนะจิ๋ว
80 บาทจ้าสองชาม
อ้าวก่อนนุ่นละ
100พอดีของไม่ยาย80 บาท
เออ จะไม่คิดของแม่ใหญ่นี่จะฟรีนี่
อ่ะ
โอ้ยเราจะนั่นได้ก็ แข็งดูแข็งดี
มีคนเลี้ยง
เอาหักขาเจ็บช้ำนะเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ100พอดีค่ะ บัตรจะให้พี่เดี๋ยวจะไม่ได้บุญ <laughs> ใหญ่กระเทียมเดียวอ่ะ
กระตื้นแล้วเนาะ
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะกับพา FC มา กินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะหลังจากที่ว่านั่งปองนอโจกันเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า รักเด้อ